วิดีโอนี้เปิดเผยเนื้อหาบางส่วนของ Elden Ring Shadow of the Erdtree เพื่อนๆที่ไม่ชอบการสปอยขอให้ข้ามไปก่อนนะ สวัสดีและขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง First Play ครับ ใกล้เปิด DLC ให้เล่นกันเต็มทีเนี่ยทาง From Software ก็ปล่อย trailer พร้อมๆกับภาพ key visual ออกมาเรื่อยๆ แถมล่าสุดยังมี preview จากสื่อกับ content creator หลายเจ้าที่ได้ทดลองเล่นกันไปนิดหน่อยด้วยทำให้เกิดการถกเถียงเกี่ยวกับทฤษฎีของ Shadow of the Erdtree มากมาย ซึ่งผมที่ไปไล่อ่านมาบ้างเนี่ยก็อยากหยิบบางส่วนมานำเสนอกันครับ แต่ต้องเรียนว่าฟังไว้ขำๆนะ เพราะ detail ส่วนมากเกิดจากการจับนั่นชนนี่เอาล้วนๆ ไม่ได้มีข้อมูลที่บอกจากตัวเกมโดยตรงเท่าไหร่ ทฤษฎีที่ 1 การกลับมาของก็อดวิน พอเริ่มโปรโมทจริงจังในทวิตเตอร์ทางการของ Elden Ring ก็เผยภาพ screenshot บางส่วนให้เราได้เห็น พ่วงด้วยคำบรรยายสั้นๆ ที่ไม่ได้บ่งบอกอะไรมากนัก บางภาพพอมี trailer กับ preview ออกมาก็เสริมข้อมูลให้แค่อีกนิดหน่อย เช่นภาพอัศวินหัวหน้ากลุ่มผู้ติดตามร่องรอยการเดินทางของมิเคล่าที่ในตอนนี้เนี่ยเรารู้แล้วว่าเธอถูกเรียกว่า Needle Knight Lida และคงจะเป็นคนแรกที่คอยแนะนำ quest ให้แก่เรา ทีนี้มันมีภาพศัตรูตัวหนึ่งร่างกายเหมือนมนุษย์ ผมยาวสีขาวหน้ากากสีทอง และมาพร้อมกับเขาซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของบุคคลต้องสาปโอเมน ตัวผมมองไปก็แค่บอสใหม่ที่เราคงจะได้เจอ แต่คอมเมนต์ของเกมเมอร์คนอื่นเนี่ยเล่นเอาบันเทิงดีเหมือนกันครับ เริ่มจากคนจับสังเกตปลายเท้าที่ดูคล้ายบอส Dancing Lion ซึ่งปรากฏในวิดีโอตัวอย่าง ประกอบกับการที่มันมีเขาและ Dancing Lion เนี่ยก็มีเขารอบๆตัวด้วยทำให้คิดกันไปว่าอาจจะเป็นเฟส 2 ของการต่อสู้ ถัดมาท่าทางในภาพเนี่ยศัตรูก้มตัวลงกางแขนออก อีกทั้งยังถือกงจักรทรงกลมในมือ พอมองกันดีๆจะเห็นว่าองค์ประกอบทั้งหมดดูคล้ายมดลูกครับ ซึ่งถ้าว่ากันตามตรงก็ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่ เรื่องราวในซีรีส์โซในวนเวียนอยู่กับการเกิดกำเนิดใหม่อะไรแบบนี้เสมอมา อีกประเด็นคือหลายคนเชื่อว่าเขาเป็นร่างแท้จริงของก็อดวินองค์ชายสีทอง ซากที่อยู่ใต้ต้นพฤกษาทองเมื่อลองเอามาเทียบในกางแขนออกไปเหมือนกัน ร่องรอยของแผลบนหลังซึ่งได้มาในค่ำคืนดาบทมิฬก็ดูคล้ายๆ พอรวมเข้ากับเรื่องพี่น้องของเขามอกอตและม็อกที่ต่างก็เป็นโอเมน จึงปฏิเสธไม่ได้ว่าก็อดวินอาจจะเป็นบุคคลต้องสาปและมันค่อนข้างตรงกับคอนเซปต์ของภาพนี้ไปด้วยครับ ส่วนตัวผมเนี่ยไม่เห็นด้วยกับแนวคิดนี้เท่าไหร่ แต่ก็อยากให้มันเกิดขึ้นนะเพราะรู้สึกว่าเรื่องราวของเขามันยังขาดหายไม่เติมเต็ม หวังว่า DLC เนี่ยจะเปิดโอกาสให้ได้จัดแมตช์กับก็อดวินกันสักยก ทฤษฎีที่ 2 มิเคล่าอาจจะตั้งใจลวงม็อก เรารู้กันอยู่แล้วว่ามิเคล่าเนี่ยถูกเลือกให้เป็นเอ็มพีเรียนตัวแทนของมาริกาแต่กลับละทิ้งบัญญัติทองและออกเดินทางตามหาวิธีใหม่ๆในการรักษาคำสาปของตัวเองกับน้องสาว เขาลงทุนปลูกต้นพฤกษาศักดิ์สิทธิ์ด้วยเลือดและฝังร่างกายอยู่ภายในก่อนที่จะถูกลักพาตัวไปโดยม็อกราชาโลหิต สถานการณ์ในภาคหลักนี่จบอยู่เพียงแค่นั้นครับดูเหมือนม็อกจะเป็นสาเหตุให้การจำศีลของมิเคล่าหยุดนิ่งอยู่ในภาวะดักแด้เพราะไม่ว่าจะโดนเติมเลือดเข้าไปเท่าไหร่เนี่ยเขาก็ไม่เคยฟื้นกลับขึ้นมาเลย แต่หลังจากที่ trailer ทั้งสองตัวถูกปล่อยเนี่ยก็มีคนตั้งทฤษฎีขึ้นมาว่าบางทีม็อกอาจจะไม่ได้ตั้งใจหรือรักใคร่ไหลหลงมิเคล่าขนาดนั้นครับแต่เป็นทางฝั่งมิเคล่าเองที่ลวงให้เขากระทำการต่างๆเพราะจากคำบรรยายที่ปรากฏในตัวอย่างแรกดังนี้
Pure and radiant, he wields love to shrive clean the hearts of men. There is nothing more terrifying.
และพอรวมเข้ากับข้อความของไอเทมกิ่งไม้ปลุกเสกมนตราทองบริสุทธิ์ซึ่งเขียนไว้ว่า มนุษย์เทพมิเคล่าได้รับความรักจากทุกหมู่เหล่าและมีความสามารถบังคับให้คนรักก็ทำให้การคาดการณ์ดังกล่าวเนี่ยดูมีที่มาที่ไปอยู่เหมือนกัน ส่วนสาเหตุว่าแล้วจะทำไปเพื่ออะไรเนี่ยคำตอบอยู่ในคำบรรยายของ trailer ที่ 2 ท่านมิเคล่าจึงสละทิ้งทุกอย่างปลดเปลื้องทั้งกายเนื้อสีทองและพลังอันแข็งแกร่งหรือแม้กระทั่งโชคชะตา บางทีหนทางที่จะหลุดออกจากบัญญัติทองและการเป็นมนุษย์เทพเนี่ยคงต้องอาศัยวิธีการบางอย่างเช่นในกรณีของแม่มดแรนนี่ ตัวมิเคล่าเองเลยเลือกเอาวิธีล่อลวงม็อกให้ลักพาตัวเขาในจังหวะเป็นดักแด้ร่วมกับทำพิธีกรรมถวายเลือดเพื่อชำระร่างกายให้หลุดพ้นจากสายเลือดทองคำก็เป็นได้ ทฤษฎีที่ 3 ทฤษฎีผีเสื้อที่บอกว่าเมลิน่าเป็นลูกของใคร เมลิน่าตัวแทนหญิงร่างทรงของเราที่มาที่ไปของเธอไม่ชัดเจน แม่ที่บอกว่ามอบหมายภารกิจบางอย่างไว้ให้ก็ไม่พูดกันตรงๆว่าเป็นใคร แต่หลายๆหลักฐานยิ่งโดยเฉพาะทฤษฎีผีเสื้อค่อนข้างชี้ไปว่าเธออาจจะเป็นลูกคนที่ 3 ของราดากอนกับมาริกา ผีเสื้อนี่เป็นวัตถุดิบเพื่อ craft item ครับซึ่งภายในเกมตัวหลักมีด้วยกัน 3 ชนิด ชนิดแรกตัวอ่อนผีเสื้อผีเสื้อพิศวงมีปีกโปร่งแสงบางเบาหาพบได้ยากเมื่อปีกงอกแล้วผีเสื้อจะอยู่ในร่างนั้นไปตลอดชีวิต ชนิดที่ 2 ผีเสื้อเอโอเนียผีเสื้อที่มีปีกเป็นใบไม้เหี่ยวแห้งสีแดงพบเห็นได้ที่บึงเอโอเนีย ในตำนานเทพโบราณผีเสื้อชนิดนี้เป็นปีกของเทพธิดาเสื่อมสลาย และชนิดสุดท้ายผีเสื้อมอดไหม้ผีเสื้อมอดไหม้ไม่หมดพบได้ใกล้กับไฟป่าเป็นเชื้อไฟของไอเทมต่างๆ จะเห็นว่า2ชนิดแรกคือตัวแทนของมิเคล่ากับมาเลเนียซึ่งเป็นลูกของดารากอนกับมาริก้าอย่างชัดเจนครับ พอมาถึงชนิดที่3ถ้าอ่านจากคำบรรยายเนี่ยก็แทบไม่เห็นใครแล้วนอกจากเมลิน่า ร่างกายของเธอเคยถูกเผาจนเหลือเพียงวิญญาณล่องลอยเหมือนกับผีเสื้อที่มอดไหม้ไม่หมด อีกทั้งเป็นเชื้อให้แก่เราในการจุดไฟบนเตาเพลิงมรณะเหมือนกับที่บอกว่าเป็นเชื้อไฟของไอเทมต่างๆ แถมอักษรชื่อตัว M เนี่ยยังคล้องจองกับมาเลเนียและมิเคล่าทำให้ได้ข้อสรุปว่าเธอเป็นลูกคนที่3นั่นเองครับ แต่จากการปรากฏตัวของเมสเมอร์อาจจะทำให้ทฤษฎีดังกล่าวเปลี่ยนไป ชัดเจนจากตัวอย่างแล้วว่าเขาคือลูกชายอีกคนของมาริก้าจากการที่เรียกเธอว่าแม่ ผมสีแดงเหมือนดารากรอีกทั้งยังมีส่วนประกอบร่างกายต้องสาปเป็นงูสวนทางกับบัญญัติทองทำให้คนเชื่อไปแล้วว่าเขาคือลูกคนที่3แทนที่เมลิน่า ยิ่งบวกกับการใช้เพลิงสีแดงเป็นอาวุธเนี่ยก็ดูเข้ากับคำบรรยายของผีเสื้อมอดไหม้ ดังนั้นจึงกลายเป็นว่าตัวตนของเมลิน่าจะยังคงเป็นปริศนาต่อไป ผมอยากจะจบประเด็นนี้ไว้ตรงนี้เหมือนกันนะครับแต่ล่าสุดจากพรีวิวของสื่อดันมีคนไปพบผีเสื้อตัวที่4ชื่อว่า Black Firefly ซึ่งคำบรรยายเนี่ยบอกว่าพวกมันบินอยู่ทั่วไปในดินแดนแห่งสงครามที่ถูกทำลายด้วยเปลวเพลิงของเมสเมอร์ ปีกของมันเพรียวบางเป็นแสงแห่งไฟและลุกไหม้ในความมืดมิด อันนี้แปลเองถ้าผิดต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะงั้นมาถึงตรงนี้เนี่ยทฤษฎีผีเสื้อก็น่าจะยังเชื่อถือได้อยู่ แต่อย่าลืมว่าฉากจบแบบที่เรากลายเป็นราชาเพลิงคลั่งเมลิน่าเธอเปิดตาโชว์ให้เห็นมรณะแห่งโชคชะตาซึ่งเป็นพลังของราชินีดวงตารัตติกาล ความเป็นไปได้ว่าเธอเป็นลูกของราชินีดวงตารัตติกาลนี่ก็ยังคงอยู่เช่นกัน หวังว่าใน Shadow of the erdtree เมลิน่าจะยังมีบทบาทต่อหรือไม่ก็อย่างน้อยๆช่วยเฉลยทีว่าเธอเป็นใครกันแน่ ทฤษฎีที่ 4 อาจจะได้รู้เรื่องราวของราชินีดวงตารัตติกาลกันสักที แค่นาทีแรกของตัวอย่าง Story Trailer ที่ราชินีมาริกาปรากฏตัวเนี่ยก็เกิดการตั้งข้อสังเกตกันหลายข้อเลยครับ ไล่ตั้งแต่สิ่งที่เราเห็นอาจจะเป็นการกำเนิดของต้นพฤกษาทองซึ่งถูกสร้างขึ้นจากกองของซากศพ หรือภาพดังกล่าวอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ราชินีมาริกาสถาปนาตัวเองขึ้นเป็นเทพและข้อที่ผมคาดหวังที่สุดคือเราอาจจะได้รับรู้ความเป็นไปของราชินีดวงตารัตติกาลกันสักที ราชินีดวงตารัตติกาลนี่ถูกเลือกให้เป็นมนุษย์เทพโดยทวีองคุลีพร้อมๆกันกับราชินีมาริกา เธอเป็นผู้นำของกลุ่มมนุษย์มังสาเทพและยังใช้พลังมรณะแห่งโชคชะตาผ่านทางเปลวเพลิงสีดำที่ส่งออกมาจากดาบนักล่าเทพเจ้า หลังจากพ่ายแพ้ให้กับมาริเคตจนรูนมรณะถูกปิดผนึกเธอก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยจากหน้าประวัติศาสตร์ สำหรับประเด็นที่เราอาจจะได้รู้เรื่องของเธอนั้นก็เพราะว่าในตัวอย่างเนี่ยมันมีจังหวะหนึ่งที่ราชินีมาริกาเอื้อมมือเข้าไปดึงเส้นใยสีทองออกมาจากศพ หลายคนก็จับจุดว่าศพนั้นมีลักษณะของผิวหนังกับรอยเย็บที่เป็นตัวบอกว่ามันคือมนุษย์มังสาเทพครับ อีกทั้งคำบรรยายระหว่างคลิปที่พูดถึงการล่อลวงและการทรยศซึ่งเป็นต้นกำเนิดแห่งทองเนี่ยความหมายของมันก็อาจจะสื่อไปถึงการต่อสู้แย่งชิงความเป็นเทพระหว่างสององค์ราชินีก็เป็นได้ นี่ถ้าเกิดราชินีดวงตารัตติกาลโผล่มาจริงๆอยากจะให้เธอเป็นบอสหนึ่งในของทั้งหมดด้วยเนี่ยถ้าจะมันน่าดู ทฤษฎีที่ 5 The Land of Shadow อาจจะเป็นสถานที่บนฟ้าและกลับหัวกลับหาง ตั้งแต่ปล่อยข่าวว่าจะมีภาคเสริมพ่วงด้วยภาพโปรโมทหนึ่งภาพเนี่ยสิ่งที่เริ่มพูดกันเห็นจะเป็นเรื่องสถานที่ซึ่งเกิดเหตุการณ์ในเกม ด้วยความที่มันเกี่ยวโยงกับมิเคล่าและเราเห็นเขาหลับลึกอยู่ในดักแด้ ทำให้ผู้คนคาดการณ์กันไปว่าคงไม่พ้นได้ไปท่องโลกในฝันของเขาแน่ๆครับ แต่หลังจากเผยรายละเอียดใหม่ๆเข้ามาเนี่ยก็เกิดทฤษฎีแปลกๆนั่นคือ The Land of Shadow จะลอยอยู่บนท้องฟ้าและเป็นสถานที่กลับหัวกลับหาง คุณจอร์จ 2J สมาชิก Reddit ได้ให้ภาพประกอบพร้อมทั้งไล่เรียงเหตุผลเป็นข้อๆซึ่งพอดูไปแล้วมีความเป็นไปได้อยู่เหมือนกันครับ เริ่มตั้งแต่ The Land of Shadow เนี่ยจะอยู่ในพื้นที่ตรงกลางของแผนที่ที่เราเห็นเป็นกลุ่มก้อนเมฆ ซึ่งเดิมก็เคยมีคนตั้งข้อสังเกตกันมานานแล้วว่ามันต้องมีอะไรสักสิ่ง และยิ่งตำแหน่งโคนต้นพฤกษาทองมันจมหายลงไปในทะเลแทนที่จะอยู่บนดินยิ่งเป็นตัวบ่งชี้ถึงความผิดปกติในพื้นที่ดังกล่าว ล่าสุดทางสื่อ Eurogamer ที่ลองเล่นรอบพรีวิวเนี่ยก็ได้พบข้อมูลสำคัญที่ยืนยันแนวคิดนี้ครับ เขาสำรวจไปเจอหอคอย Suppression Tower ซึ่งบนยอดเนี่ยมีข้อความสลักเอาไว้ว่า The Land of Shadow is at the center of the land between หรือ The Land of Shadow ตั้งอยู่ตรงใจกลางดินแดนมัชชิมา ข้อต่อมาถือเป็นคำใบ้ใกล้ตัวซึ่งผมก็ไม่เคยสังเกต ประตูทางเข้าขนาดใหญ่หน้าต้นพฤกษาทองเนี่ยถูกสร้างให้เห็นภาพของ world ต่างๆเอาไว้อยู่แล้วครับ ทั้งโลกใต้ดินมหานครน็อกสเตล่าทั้งพื้นที่ตรงกลางดินแดนมัชชิมาและโซนด้านบนที่เป็น The Land of Shadow พอเห็นแบบนี้นี่ก็ยิ่งคลายข้อสงสัยว่าทำไมชื่อภาษาอังกฤษของดินแดนมัชชิมาเนี่ยมันเป็น The Land Between หรือดินแดนระหว่างกลาง คือว่ามันอยู่ตรงกลางระหว่างเมืองใต้ดินกับเมืองบนฟ้านั่นเอง นอกจากนี้ยังมีคนใส่ไข่เพิ่มเติมอีกนิดหน่อยด้วยครับ ช่วงระหว่างรอยต่อด้านบนเนี่ยจะสังเกตว่ามีตุ่มวงรีเล็กๆคล้ายๆดักแด้ของมิเคล่า เหมือนจะบอกเป็นนัยอยู่แล้วว่าถ้าจะไป The Land of Shadow ยังไงก็ต้องอาศัยเดินทางผ่านตัวเขา ถัดมาเป็นข้อมูลเสริมเพื่อยืนยันว่าสถานที่นั้นลอยอยู่ขึ้นไปกลางอากาศ ตอนที่เล่นเกมตัวหลักเนี่ยดวงอาทิตย์กับดวงจันทร์จะมีขนาดเล็ก หรือพูดได้ว่าก็ขนาดปกติแหละครับ แต่ในวิดีโอ gameplay ตัวอย่างเนี่ยแสงที่สาดออกมาจากดวงอาทิตย์ดูมันสว่างไสวเหมือนจะอยู่ใกล้กันกับเราเสียเหลือเกิน พ่วงด้วยไซส์ของดวงจันทร์ซึ่งใหญ่เกินคำว่าพอดีไปมาก และถ้ามองกันดีๆช่วงเวลากลางคืนเนี่ยแทบไม่เห็นดวงดาวอยู่บนท้องฟ้าเลย นั่นก็เพราะเราอาจจะกำลังลอยอยู่กลางหมู่เมฆของแผนที่ตรงกลางที่เห็นอยู่ก็ได้ สุดท้ายกับเรื่องที่ว่า The Land of Shadow เป็นดินแดนกลับหัว สาเหตุเพราะตัวละครใหม่ตัวหนึ่งที่ปรากฏในตัวอย่าง เขาสังเกตว่ารูปลักษณ์การแต่งกายเนี่ยคล้ายๆกับชายที่ถูกหล่อขึ้นมาเป็นรูปปั้นคาเรียกลับทิศ ซึ่งถ้ามันเป็นจริงจะตีลังกาเมืองทั้งเมืองไปทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ และนี่คือ 5 ทฤษฎีน่าสนใจที่ผมคิดว่าบันเทิงดีและอาจจะเป็นไปได้นะ ยังมีอีกหลายกระทู้ของ Reddit ที่ตอนนี้คนกำลังพูดคุยกันอย่างเมามัน บางอันเนี่ยถึงขั้นสรุปความไปไกลอ่านแล้วมึนตาม เลยเลือกเอาแต่ของเบาๆ อย่าเพิ่งคิดให้มากเกินไปน่าจะดีกว่า เพราะผมเชื่อว่า From Software เนี่ยเขาไม่มีทางปล่อยของให้เราได้รู้ขนาดนั้นกันอยู่แล้ว เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าเจอทฤษฎีแปลกๆเนี่ยแวะเวียนเข้ามาคอมเมนต์กันหน่อย เพื่อผมจะไปไล่ตามอ่านบิวอารมณ์ก่อนเล่นในวันที่ 21 ที่จะถึง สำหรับวันนี้ช่อง First Play ต้องขอตัวลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ